สวัสดีค่ะ ดิฉันเหมือนฝันสลัดทุกข์นะคะ ทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม วันนี้นำคุณผู้ชมนะคะมาที่สวนท่านขุนเจริญค่ะ ตำบลท่าพญา อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันอยู่กับคุณประยูรเจริญขุนเจ้าของสวนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณประยูรนะคะจะมาเผยแพร่ในเรื่องของวิธีการทำจุลินทรีย์ท้องถิ่นนั่นเองนะคะ ซึ่งทางคุณประยูรก็ยินดีที่จะเผยแพร่ข้อมูลผ่านทางเว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม ค่ะ ก่อนอื่นมาพูดถึงเรื่องของจุลินทรีย์ท้องถิ่นก่อนว่ามันมีประโยชน์ยังไงบ้างคะตัวนี้
จุลินทรีย์ท้องถิ่นนะครับ
ค่ะ
คุณประโยชน์ของมันเนี่ย คือเป็นจุลินทรีย์ที่อยู่ใกล้กับบริเวณ ที่เราปลูกของนะครับ
ค่ะ ก็คือสามารถที่จะหาแล้วก็ผลิตได้เองใกล้ๆตัว
ใช่ครับ แล้วก็มันเป็นจุลินทรีย์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วก็เหมาะสมกับพื้นที่ของเราอะครับ
ค่ะ ตัวลิน ตัวจุลินทรีย์ตัวนี้เราเอาไปทำอะไรได้บ้างคะ
ก็พาไปขยายเชื้อทำเป็นน้ำหมักชีวภาพ หรือว่าเอ่อไปพัฒนาต่อยอดให้ให้ให้เป็นหัวเชื้อในการทำฮอร์โมนนะครับ
ค่ะ อืม ก็คือไม่ต้องไปซื้อเชื้อจุลินทรีย์แพงๆมาจากร้านค้า แต่ว่าเราสามารถผลิตได้เอง
ใช่ครับแล้วก็เชื้อมันมีความแข็งแรงมากกว่าเชื้อที่อยู่ในท้องตลาดนะครับ
นะคะ อืม นี่
แรกเริ่มเลยเราก็เลือกพื้นที่ที่ว่ามีความชื้นพอเหมาะนะครับ
ค่ะ ค่ะสังเกตได้ว่ามันจะมีเนี่ย
แล้ว
พอเราแหวกแหวกแล้วมันจะมีชื้นๆนะคะ
ครับ แล้วก็เราก็กวาดไอ้เศษ
ค่ะ อืม
เศษอินทรีย์วัตถุที่มีขนาดใหญ่ออกไปนะครับ
เยอะไหมคะ สักประมาณนี้ได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ได้ เสร็จแล้วก็
แล้วแล้วก็ใช้ลำหว่านลงไปเลยครับ
ค่ะ
หว่านลงไปเลย
พื้นที่กว้างขนาดไหนคะ
ก็เราจะทำมากทำน้อยก็
ใช้มากใช้น้อย
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดถังประมาณไม่เกินสองร้อยลิตรนี่ก็
ค่ะ
พื้นที่ก็ประมาณห้าหกสิบ
อือฮึ
เซนนะครับ
ค่ะ นี่ก็คือโรย โรยลำไปสักประมาณสองกำมือ
ครับผม
แล้วทำยังไงต่อกับตรงนี้
แล้วก็ถ้าเกิดความชื้นมันไม่พอเนี่ย เราเอาเอาน้ำมาราด
ค่ะ ทุกวันไหมคะ หรือว่าครั้งเดียวจบ
ครั้งเดียวจบแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสามวัน
ค่ะ
แล้วมันจะเกิดราขาวขึ้นมาเต็ม
อ๋อ อันนี้ก็คือเราทิ้งไว้อย่างนี้เลยสามวันนะคะ ทิ้งไว้อย่างนี้เลยสามวันไม่ต้องทำอะไรกับเขาเลย
ใช่ครับ
ถ้าเขาชื้นพอดี
ครับ
นะคะ หลังจากนั้นพอครบสามวันก็จะมีราขาวๆเกิดขึ้นมา แล้วก็เราต้องทำยังไงกับตัวนั้นต่ออะคะ
เราก็มาจากการเก็บกวาดเพื่อจะไปขยายหัวเชื้อครับ
ค่ะ ก็คือกรอบไปหมดเลยทั้งดินทั้งลำทั้งรานะคะ กรอบบริเวณเนี้ยให้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ขุดขุดไปถึงผิวดินสักประมาณเท่าไหร่ได้คะตัวนี้
เอ่อไม่เกินครึ่งนิ้วนะครับ คือเอาแต่เฉพาะผิวดินด้านบนมันครับผม
ไม่เกินครึ่งนิ้วอ๋อ ค่ะ ก็คือ
ประมาณสองเซน
ก็คือบริเวณนี้หมดเลย
ครับ
นะคะ เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะได้ตัวหัวเชื้อจุลินทรีย์ท้องถิ่นนะคะ นี่คือจุลินทรีย์เมื่อสักครู่ที่เราได้มาแล้ว ตอนนี้เนี่ยเราจะเอามาผสม วัส- วัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ ก็คือ
ครับก็ มีมีนมสดนะครับ
มีนมสดหนึ่งแก้วนะคะ
นมแก้ว
อ่าหนึ่งแก้วหนึ่งกล่อง
แล้วก็น้ำครับ
แล้วก็น้ำเปล่า
ครับ
นะคะ น้ำเปล่าเสร็จแล้วก็กากน้ำตาลนะคะวิธีการทำทำยังไงเอ่ย
ครับ ก็ เทน้ำลงเทน้ำลงไปก่อนครับ
เอาน้ำ เทน้ำลงไปก่อนเยอะไหมคะ
เอาไว้ติ่ม เชื้อเลยครับ
คน
ไป ไปขยายเชื้อให้กระกระเป็นการกระตุ้นนะครับเป็นการกระตุ้น ให้เชื้อมัน
กระตุ้นเชื้อเหรอ
ครับให้เชื้อมันเจริญเติบโตได้ดีขึ้นเพราะว่าเชื้อเชื้อในธรรมชาตินี่มันมีอยู่หลายชนิด
อ๋อค่ะ ค่ะ ใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ แต่ถ้าใส่ดีกว่า
ดีกว่าครับดีกว่า
ค่ะ ในถังนี้ก็ได้ค่ะ
บีบน้ำมันออกให้มันสะเด็ดด้วยนะครับ
ใส่นี้
อ่าเท
อันไหนสะดวกกว่า
เทใส่
อ่ะ ค่ะ
ใส่ใส่
เราจะไปผสมกับกากน้ำตาลนะคะ หอม หอมฉุยเลย เทใส่กากน้ำตาล คนให้เข้ากันนะคะ
ครับ
ค่ะ ตัวนี้เนี่ย พอเข้ากันแล้ว เราก็จะเอาไปใส่ไว้ในถังหมักตัวนี้นะคะ หมักทิ้งไว้สักประมาณกี่วันได้อะคะ
อย่างน้อยสามวันนะครับ
หมักทิ้งไว้สามวันนะคะ เราก็จะได้ เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ท้องถิ่นนะคะ หัวเชื้อตัวนี้เนี่ย เวลาที่เรานำไปไปใช้เนี่ย ใช้ในอัตราส่วนยังไงบ้างคะ
ใช้ใช้ในอัตราส่วนหนึ่งต่อสองร้อยครับ
ก็คือหัวเชื้อหนึ่งลิตรต่อน้ำเปล่าสองร้อยลิตรนะคะ
ใช่ครับ
เอาไปใช้ในสวนแก้วมังกรหรือว่าสวนผลไม้ต่างๆได้นะคะ ตัวนี้ประโยชน์ของมันมีอะไรบ้างคะ
เอ่อ หนึ่งก็คือ ไปกระตุ้นให้จุลินทรีย์ท้องถิ่นเดิมของเราเนี่ยครับ ให้มันเป็นการกระตุ้นการการทำงาน
ก็คือให้จุลินทรีย์ที่มันอยู่บริเวณโคนต้นเนี่ยกลับมาทำงานฟื้นตัวกลับมาทำงานได้ดีขึ้น
ใช่ครับ
อืม ค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะคะ
เอ่อก็มันจะมีฮอร์โมนอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นการบำรุง ฉีดได้ตั้งแต่ เอ่อ ทั่ว ทั่วบริเวณเลยนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เอ่อใบ
บำรุงใบ
บำรุงใบบำรุงผล
บำรุงผลนะคะ
แล้วก็บำรุงดินครับ
บำรุงดินด้วย
ครับ
ไม่ต้องไปซื้อหัวเชื้อแพงๆนะคะ อันนี้เราสามารถที่จะทำได้เองค่ะ สนใจดูเรื่องราวของการเกษตรเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณประยูรมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ